บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อ่านะครับเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของอัลอิดฆอมนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับก็ เราได้รู้กันแล้วนะว่าอิดฆอมเนี่ยมันคืออะไรนะครับและเราก็ได้รู้ในรายละเอียดของบางประเภทไปแล้วนะครับซึ่งก็คืออิดฆอมมะอันกุนนะ อ่าแล้วก็อิดฆอมบิลากุนนะนะครับ แล้วก็อิดฆอมมุตมาซีไลนี่ อ่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทราบกันมาแล้วนะว่าอิดฆอมเนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าชนิดด้วยกันนะครับ มีทั้งหมดเก้าชนิดและที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะก็คือชนิดที่หนึ่ง สองแล้วก็ชนิดที่สามนะครับ วันนี้เราก็จะมาขึ้นกันในชนิดที่สี่นะครับในเรื่องของรายละเอียดอ่าเราก็จะมาเพิ่มอีกสองชนิดนั่นก็คือชนิดที่สี่กับชนิดที่ห้านั่นเองนะครับ อ่าถ้ายังจำกันได้เนี่ยเราก็ลองมาทวนกันสักเล็กน้อยนะว่าอิดฆอมมะอันกุนนะคืออะไรนะครับ อิดฆอมมะอันกุนนะนั่นก็คือ อ่านูนตายหรือตันวีนนะครับนูนตายหรือตันวีนไปพบกับอักษรยาวามิมนูนนั่นเองนะครับ ส่วนอิดฆอมบิลากุนนะล่ะ อิดฆอมบิลากุนนะนั่นก็คือ นูนตายหรือตันวีนเนี่ยพบกับอักษรลามหรือว่าอักษรรอนะครับ ส่วนอิดฆอมมุตมาซีไลนี่ก็คือมีมตายอาจจะไม่ใช่นูนตายและตันวีนละนะครับมันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นตัวตายทุกตัวอิดฆอมมุตมาซีไลเนี่ย จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับตัวตายแล้วก็พบกับอีกตัวหนึ่งที่มันเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเราก็ผ่านไปแล้วนะครับ ตัวอะไรก็ได้นะครับที่มันใส่สุกูลที่ไม่ใช่ตัวมีมนะครับตัวอะไรก็ได้ที่ใส่สุกูลที่ไม่ใช่ตัวมีมเนี่ยถ้ามันไปพบกับตัวข้างหลังเนี่ยที่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสระด้วยอันนี้ก็เรียกว่าอิดฆอมมุตมาซีไลนี่นะครับตัวอย่างเราก็ผ่านกันมาแล้วด้วยนะครับตัวอย่างเนี่ยก็ผ่านกันมาแล้วอย่างเช่นอะไรล่ะอิดริบบิอาซอกะเห็นไหมครับ ตรงคำว่าอะไรอิดริบ แล้วก็บีอาซอเห็นไหม บีอาซอกะ ตรงนี้ครับตัวบาสุกูลกับตัวข้างหลังเนี่ยที่เป็นบากัสรอ อ่าแล้วก็อ่านว่าอิดริบบีไปเลยนะครับก็ควบกล้ำเข้าไปหากันเลยตัวบาควบกล้ำเข้าไปในตัวบาเป็นอย่างนี้ทุกตัวอ่าตัวตาควบกล้ำไปในตัวตานะครับทุกตัวเลยนะครับยกเว้นตัวมีมสุกูลเพราะว่าตัวมีมสุกูลมันจะไปเป็นหุกกลมของข้างหลังนั่นเองไปเป็นหุกกลมของอิดกอมชนิดอื่นๆนะครับ วันนี้เราก็มาขึ้นของ นี่เลยนะครับ อิดกอมมุตมาซิไลนิสซอกีรมาอันกุนนะ อิดกอมคืออะไรที่เราผ่านกันมาแล้วอิดกอมคือการนำเข้าไปหรือว่าควบกล้ำเข้าไป มุตมาซิไลนี่ก็คือสองตัวที่เหมือนกัน อ่าอันนี้จะแปลตรงตัวก่อนนะจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงมีชื่อเรียกแบบนี้นะครับตามความหมายมันคืออะไร อิดกอมคือการควบกล้ำเข้าไปมุตมาซิไลนี่คือสองตัวสองตัวที่มันเหมือนกันนะครับสองตัวที่มันเหมือนกัน อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราจบแค่ว่าอิดกอมมุตมาซีไลนี่ใช่ไหมครับครั้งนี้เนี่ยเรามีต่อมาตรงนี้อีกอัสซอกีรมาอันกุนนะ อ่าครั้งที่แล้วเนี่ยแค่สองตัวที่มันเหมือนกันนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามีคำว่าซอกีรด้วยซอกีรแปลว่าเล็กนะครับมาอันกุนนะพร้อมกับหน่วงเสียง อ่าพร้อมกับหน่วงเสียงด้วยนะครับแสดงว่าอิดกอมนี้เนี่ยจะต้องมีการหน่วงเสียงนะครับ อิดกอมมุตมาซีไลนิสซอกีรมาอันกุนนะ อืมนะครับ อ่าหรือบางคนจะเอาเป็นอิดกอมมุตมาซีไลนิสซอกีรอมาอันกุนนะนะครับ อ่าเรามาดูความหมายก่อนนะครับคำนิยาม คำนิยามของอิดกอมมุตมาซีไลนิสซอกีรมาอันกุนนะก็คืออะไรคือการอ่านกล้ำเหมือนกับที่ผ่านมานะครับเหมือนกับอิดกอมทั่วๆไปแน่นอนว่าจะต้องมีการอ่านกล้ำเพราะว่าอิดกอมคือการควบกล้ำสองสองตัวอักษรเนี่ยเข้าไปหากันนะครับก็คือการอ่านกล้ำ อันนี้อ่านกล้ำที่ไหนครับที่อักษรเหมือนเหมือนกันอ่าอักษรที่มันเหมือนกันก็ควบกล้ำมันเข้าไปหากันเลยนะครับ แต่ว่าชนิดนี้เนี่ยนะครับ เฉพาะอักษรมีมเท่านั้นนะครับอักษรมีมเท่านั้นโดยไม่มีการหน่วงเสียงนะครับ ก็คือมีมสุกูลไปพบกับมีมที่มีสระข้างหลังจะสระอะไรก็ได้ครับสระมาสระมีหรือว่าสระมูก็ได้ครับก็คือมีมเนี่ยมันไปเจอกับมีมด้วยกันนะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราต้องแยกความแตกต่างนะครับระหว่างอิดกอมมุตมาซิไลอัสซอกีรกับอิดกอมมุตมาซิไลนี่ธรรมดาเราต้องแยกให้ออกนะครับไออันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทุกตัวที่มันเหมือนกันเลยยกเว้นมีมอาจจะเป็นบาพบบาตาพบตายีมพบยีมฮาพบฮาอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นมีมตายพบกับอักษรมีมเท่านั้นแล้วก็จะต้องมีการ หน่วงเสียงด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูชื่อเราก็รู้แล้วนะครับเพราะว่ากุนนะก็คือหน่วงเสียง อ่ามาดูครับรูปแบบ รูปแบบมีมสุกูลพบกับอักษรมีมที่มีสระอ่าก็นี่ตามนี้เลยครับมีมสุกูลพบกับอักษรมีมที่มีสระสระอะไรครับสระฟัตฮะสระกัสเราะห์หรือว่าสระดมมะ อ่าสามตัวนะครับ อ่าเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับสักเล็กน้อย อ่าตัวอย่างนะครับตัวอย่าง อ่าตรงนี้ตัวมีมตายพบกับตัวมีมที่มีสระฟัตฮะ อ่าตัวอย่างเราก็จะอ่านว่าวะละกุมมากะซับตุม อ่าเราอย่าลืมหน่วงเสียงอ่าจุดของอิดกอมมุตมาซิไลนิสโซกีรอยู่ตรงไหนครับก็คืออยู่ตรงนี้มีมสุกูลพบกับมีมที่มีสระอ่า จากเดิมเนี่ยชิดดาไม่มีหรอกนะครับแต่เราใส่ชิดดามาเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่ามันอิดกอมเข้าไปหากันนะครับมันควบกล้ำเข้าไปหากัน อ่ามันก็คืออันเนี้ยวะละกุมคือคำหนึ่งนะครับมากะซับตุมก็คือคำหนึ่งนะครับแต่พอมาอยู่รวมกันเนี่ยพอเราอ่านต่อเนื่องกันไปแล้วเนี่ยไอ้มีมที่มีสระฟัตฮะข้างหลังเนี่ยเราก็อิดกอมหรือว่าควบกล้ำนะครับเข้าไปที่มีมตัวตัวแรกเลยนะครับตัวข้างหน้าเลยแล้วเราก็อย่าลืมที่จะหน่วงเสียงด้วยนะครับมีมตายพบมีมอ่านหน่วงเสียงนะครับเป็นอิดกอมมุตมาซีไลนิสซอกีรมาอันกุนนะ อ่าแล้วก็อ่านว่าวะละกุม มากะซับตุม อ่าใครอย่าไปอ่านว่าวะละกุมมากะซับตุมนะครับอันนี้ไม่หน่วงเสียงก็ผิดนะครับเราต้องอ่านหน่วงเสียงด้วยนะครับ อ่ามาดูต่อตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับมีมตายพบมีมที่มีสระกัสเราะห์ ตัวอย่างเช่นยะรุซุกกุม มินัสสมาตรงไหนครับที่เป็นตัวอย่างของชนิดนี้ก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่าตัวมีมพบกับมีมนะครับมีมสุกูลพบกับมีมที่มีสระกัสเราะห์ ยะรุซุกยะรุซุกกุม มินัสสมา นะครับ เราก็ต้องฝึกอ่านกันไปนะครับ ระหว่างเรียนดูคลิปแล้วก็ฝึกอ่านตามไปด้วยนะครับ อย่าดูคลิปอย่างเดียวนะดูไปก็ฝึกอ่านตามกันไปด้วยจะได้รู้ว่าตรงไหนเนี่ยมันอ่านยังไงนะครับตรงไหนเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องอ่านหน่วงเสียงไม่หน่วงเสียงอะไรยังไงนะครับ ต่อมามีมสุกูล พบกับมีมที่มีสระดอมมะ ตัวอย่างเช่นอินนะฮาอะลัยฮิมมุศอดะ ตรงอะลัยฮิมมุศอดะนะครับมีมตายพบกับมีมที่มีสระดอมมะ ลองอ่านลองฝึกอ่านดูตั้งแต่คำแรกอีกทีหนึ่งนะครับวะละกุมมากะซับตุม ยะรุซุกกุม มินัสสมา อินนะฮาอะลัยฮิม มุศอดะนะครับอ่านหน่วงเสียงด้วยมีมตายพบมีมทุกตัวเลยนะครับ มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ต่อมาชนิดต่อมานะครับอิดกอมมุตกอริบัย อ่าอิดกอมแปลว่าอะไรผ่านกันมาหลายทีแล้วนะครับก็คือการอ่านกล้ำหรือว่าการอ่านควบเข้าไปนะครับการอ่านควบเข้าไปการนำเข้าไป อ่าก็คือเรียกว่าควบกล้ำนั่นแหละง่ายๆนะครับจำคำเดียวอิดกอมก็คือการควบกล้ำเข้าไปมุตกอริบัยนี่ อ่าสองตัวที่มันใกล้เคียงกัน อ่ามุตกอริบัยเนี่ยคือสองตัวที่มันใกล้เคียงกันอ่าที่เราผ่านมามุตมาซีไลคือสองตัวที่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือสองตัวที่มันใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันใกล้เคียงกันแบบไหน อ่าก็คืออิดกอมมุตกอริบัยนี่ ดูคำนิยามก่อนนะครับคำนิยามก็คือการอ่านอะไร การอ่านกล้ำเพราะว่าคืออิดกอมนะครับการอ่านกล้ำที่อักษรที่ใกล้กันอ่าใกล้กันในเรื่องไหนล่ะในเรื่องของมัครอจและซีฟัตเราเรียนกันมาหรือยังครับเรื่องมัครอจกับซีฟัตเรียนกันมาแล้วเรียนกันมาแล้วนะครับเรียนกันมา อ่าหลายครั้งแล้วด้วยนะครับ การอ่านกล้ำเนี่ยอักษรที่ใกล้กันในเรื่องของมัครอจและซีฟัตก็คือมันอยู่มัครอจใกล้ๆเคียงกันหรือว่ามัครอจเดียวกันเลยนะครับ อ่าหรือว่าซีฟะการอ่านคุณลักษณะการอ่านเนี่ยก็เป็นคุณลักษณะอันเดียวกันเหมือนกันนะครับ ก็คือได้แก่อะไรได้แก่อักษรลามสุกูล ลามสุกูลไปพบกับ อักษรรอเท่านั้นจำง่ายๆเลยนะครับมีรูปแบบเดียว สองอย่างสองอย่างของวันนี้เนี่ยที่เราเรียนกันเนี่ยจำง่ายมากเลยนะครับอิดกอมมุตมาซิไลนิสซอกีรมาอันกุนนะก็มีมตายพบมีมนะครับตัวเดียวโดดๆนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ อ่าส่วนวันนี้แหละแล้วก็อันนี้แหละอิดกอมมุตอกอริบัยก็คือลามสุกูลไปพบกับอักษรรออ่าพอเจอลามสุกูลอยู่ข้างหน้านะครับ ลามสุกูลอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเป็นตัวรออ่าเราก็ควบกล้ำเข้าไปเลยนะครับควบกล้ำตัวรอเนี่ย เข้าไปเลยนะครับแล้วก็อ่านตัวลามเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ออกเสียงแหละนะครับเราก็อ่านออกเสียงมาที่ตัวรอสุกูลเลยนะครับตัวรอชิดได้เลย รูปแบบก็คือมีมสุกูลพบกับอักษรมีมพบกับอักษรรอตรงนี้ไม่ได้แก้นะครับ พบกับอักษร รอมีมสุกูลพบกับ มีมตรงนี้ก็เหมือนกันไม่ได้แก้ขอมาอัพด้วยนะครับอันนี้ก็คือลาม ลามสุกูลพบกับอักษรรอที่มีสระนะครับลามสุกูลไปพบกับอักษรรอที่มีสระ ตัวนี้ก็ตัดทิ้งไป ดูตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ลามสุกูลไปพบกับอักษรรอที่มีสระจะสระอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสระฟัตฮะหรือว่าเป็นสระกัสรอหรือว่าเป็นสระบอมมะทั้งหมดเลยนะครับ มาดูนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างนะครับ นี่เห็นไหมครับบัรรอฟะอะฮุลลอฮุ เราอ่านบัรรอไปเลยนะครับเราไม่อ่านว่าบันรอฟะอะฮุลลอฮุ อ่าตรงนี้นะครับที่เราจะเอาก็คือตัวลามสุกูลเห็นไหมครับตัวลามมีสระสุกูลอยู่ อ่าไปพบกับตัวรอที่มีสระอะไรอยู่ข้างหลังสระฟัตฮะนั่นเองสระข้างบนนะครับ เราก็อ่านว่าบัรรอฟะอะฮุลลอฮุ อ่าอิลัยฮีด้วยนะครับข้างหลังเราไม่ต้องหน่วงเสียงด้วยนะครับมันไม่มีทางหน่วงเสียงได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเสียงสั้นเลยนะครับจะไปออกเสียงบัร ไม่ได้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับอ่านว่าบัรบัรรอฟะอะฮุลลอฮุจะไปอ่านว่าบันรอฟะอะก็ไม่ได้นะครับตัวลามเนี่ยเหมือนกับไม่มีอยู่แล้วนะครับเหมือนกับเราตัดเสียงตัวลามออกไปได้เลยนะครับ ทั้งๆที่เราเขียนอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยเราข้ามตัวลามไปเลยนะครับแล้วก็ไปออกเสียงตัวรอที่มันอยู่ข้างหลังเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราควบกล้ำมันเข้าไปแล้วนะครับเราเอาตัวรอเนี่ยควบเข้าไปในตัวลามแล้วนะครับ บัรรอฟะอะฮุลลอฮุ อ่าจำง่ายเลยนะครับที่เรียนวันนี้อิดกอมุตมาซีไลนิสซอกิรมาอันกุนนะนะครับทวนกันอีกทีก็คือมีมตายพบมีมอิดกอมุตตะกอรีไบนี่ก็คือลามตายพบกับตัวอักษรรอนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่วันนู้นเลยล่ะก็คืออิดกอมุตมาซีไลก็คือตัวอะไรก็ตามนะครับที่มันเหมือนกันยกเว้นตัวอักษรมีมอ่าตัวอะไรก็ได้ที่มันเหมือนกันที่ไม่ใช่อักษรมีมก็คืออิดกอมมุตมาซีไลนี่นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็เอากันแค่ สองฮุกกลมเนี่ยแหละนะครับสองฮุกกลม แต่ว่าเราจะต้องมาฝึกอ่านกันนะครับสักเล็กน้อย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราได้เรียนกันในห้องเนี่ยเราก็จะต้องมีการท่องด้วยนะครับมีการท่องซูเราะห์ ที่เราบอกกันไปนะครับทั้งสี่ซูเราะห์ซึ่งซูเราะห์แรกที่เราจะต้องท่องเนี่ยนั่นก็คือ ซูเราะห์อันอะลานะครับ แต่ช่วงระยะเวลาแบบนี้เนี่ยในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ ฝึกอ่านกันไปก่อนนะครับฝึกอ่านหลายๆที่นะเดี๋ยวมันก็จำไปเองนะครับแต่ละคาบเนี่ยเราก็ต้องมาอ่านกันนะครับ อ่าวันนี้เนี่ยก็คืออันซูเราะห์อันอะลานะครับเรามาฝึกอ่านแล้วก็ดูฮุกกลมด้วยที่เราผ่านมาแล้วนั่นคือฮุกกลมทั้งห้าก็คือนูนตายและตันวีนนะครับแล้วก็ถ้าเจอฮุกกลมอะไรก็ตามเนี่ยที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะครับได้เรียนมาถึง ตั้งแต่วันแรกเลยจนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาดูกันว่ามีฮุกกลมอะไรบ้างนะครับ อ่าดูเลยนะครับซูเราะตุนอะลาอ่าอันนี้มันเป็นซูเราะตุนไลลี อ่าเดี๋ยวเราเปิดซูเราะห์อันอะลาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว หาแป๊บหนึ่งนะครับ ซูเราะตุนอะลา เราดูดูตามนะครับแล้วก็เจอฮุกกลมอะไรเนี่ยนะครับครูก็จะบอกแล้วก็ถ้าครูบอกฮุกกลมอะไรไม่ครบเนี่ยเราก็ส่งมาในคอมเมนต์ส่งมาใน ที่ครูส่งไปในโน้ตไลน์นะครับถามกันมาได้เลย ตรงนี้ครับอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เริ่มตั้งแต่ซับบิฮิสเลยนะครับ ซับบิฮิสมะร็อบบิกัลอาลา อัลลซีคอละกะฟะซาวา วัลลซีกัดดะรฟะฮะดา วัลลซีอัครจัลมารอา เรื่องมัดเนี่ยไม่รู้ว่าเราได้เรียนกันไปหรือยังนะครับแต่ที่เรียนกับครูครูก็ยังไม่ได้สอนพวกเรานะครับ อ่าเรื่องมัดเนี่ยนะครับถ้าเจอมัดก็คือ วาวหรือว่าอาลิฟอาลิฟหรือว่าวาวหรือว่ายานะครับอาลิฟก็คืออาวาวก็คืออูนะครับแล้วก็ยาก็คืออีตรงนี้เนี่ยเป็นสระอีก็คือวัลลาซีไปพบกับตัวฮัมซะห์เนี่ยที่อยู่ข้างหลังนะครับ อ่าเป็นมัดยาอิสมุนฟาซินนะครับเราก็ ลากยาวหน่อยนะครับ อ่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือสองฮารอกะห์อย่างปานกลางคือสามถึงสี่แล้วก็อย่างยาวก็คือห้าฮารอกะห์เลยนะครับแต่ว่าที่เหมาะสมที่สมควรเนี่ยอ่าก็คือสามถึงสี่ฮารอกะห์นั่นเองนะครับก็คือลากยาวมาหน่อย อ่าก็คืออนุญาตทั้งไม่ว่าเราจะอ่านสองหรือว่าสามหรือว่าสี่หรือว่าห้านะครับแต่ว่าที่สมควรแล้วเนี่ยก็คือให้อ่านสามถึงสี่แล้วก็ไม่ใช่ว่าอ่านสั้นทียาวทีนะครับก็คือ อ่าถ้าเรารักษาระดับของเราอ่านยาวเท่าไหร่เราก็รักษาระดับของเราตามนั้นไปเลยนะครับ อ่าอย่างนี้ก็คือวัลลซี อัครจัลมรอานะครับ เราก็ลากยาวตรงนี้วัลลซีอัครจัลมรอาเป็นมัดยาอิสมุนฟาซินอ่าเราเห็นขีดเราจำแค่ว่าเจอขีดเราก็ลากยาวก็ได้ครับ ต่อมาฟะญะละฮูกุซาอันอะฮวา อ่าตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นมัดเห็นไหมครับสระอาก็คือตัวซาสระอาเนี่ยกูซาเนี่ยครับเจอกับฮัมซะห์อันนี้อยู่ในคำเดียวกันเลยนะครับเป็นมัดวาญิบมุนฟาซิลเลยอ่าถ้าเจอมัดแบบนี้เนี่ย จะต้อง ลากยาวนะครับไม่ต่ำกว่าสี่ฮารอกะห์แล้วก็ไม่เกินห้าฮารอกะห์นะครับ แล้วก็ต้องลากยาวไปฟะญะละฮูกุซา อันอะฮวาอ่าตัวอันอะฮวาเนี่ยตันวีนพบกับตัวฮัมซะห์เป็นฮุกกลมอะไรครับที่ผ่านมาแล้วก็คือฮุกกลมอิซฮาร์นะครับเป็นฮุกกลมอิซฮาร์ฮันกีด้วยก็คืออะไรนูนตายหรือตันวีนเนี่ยพบกับ อักษรที่อยู่ในลำคอทั้งหมดหกตัวอักษรด้วยกันก็คืออะไรฮัมซะห์เกนฮาคออีนฮานะครับ อ่าดูต่อครับสนุกริอุกะฟะลาตันซา นูนตายพบซีนฮุกกลมอิคฟะนะครับ อิลลามาชา อัลลอฮ์ อ่ามาชาอะเป็นมัด ยาอิสอ่ามัดวาญิบมุตตะซินนะครับ มัดวาญิบมุตตะซินนะเราเจอขีดแบบนี้ อ่าเราเจอขีดแบบนี้แน่นอนเราอย่าลืมที่จะลากยาวนะครับเราไปเจอขีดในอัลกุรอานเราก็จะต้องลากยาว อิลลามาชา อัลลอฮ์อินนะฮูยะอ์ละมุลญะฮรวะมายัคฟา อ่า นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมา วะนุยัสซิรุกะลิลยุสรา ฟะซักกิรอินนะฟะอะติซซิกรอ อ่านูนตายพบนูนฮุกมอิดกอมมะอัน อิดกอมมะอันบุนนะ ซะยัซซักกะรุมันยัคชานูนตายพบยาอิดกอมมะอันบุนนะอ่านูนตายพบยา วะยะตะญันนะบุฮัลอัชกอ อัลลซียัศลันนารัลกุบรา ซุมมะลา ยะมูตุฟีฮาวะลายัฮยา กอดอัฟละหะมันตะซักกา อ่านูนตายพบตาเป็นฮุกมอิคฟานะครับกอดอัฟละหะมันตะซักกา วะซะกะรัสมะร็อบบิฮิฟะศ็อลลา บัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยา อ่าเราอาจจะสังเกตเห็นว่าตัวนูนตายพบยาแต่ทำไมไม่เป็นอิดกอมมะอันบุนนะนะครับ ทำไมเราถึงไม่อ่านเป็นดุยยาอ่ามันจะมีอยู่สี่คำด้วยกันนะครับเป็นคำว่าดุนยาบุญญานุนกินวานุนแล้วก็ซินวานุนเนี่ยทั้งสี่คำนี้เนี่ยพอนูนตายพบกับตัวยาเนี่ยเราไม่อ่านเป็นอิดกอมมันจะเป็นฮุกมอีกอันนึงเลยเป็นฮุกมเรียกว่าอิดฮาร์อิดกอมก็คือเราไม่มีการอิดกอมเข้าไปหรอกแต่ว่าเราจะอ่านให้ชัดเจนที่นูนตายตรงนั้นเลยนะครับเป็นฮายาตัดดุนยาใครอ่านดุยยานี่ผิดเลยนะครับบัลตุซีรูนัลฮายาตัดดุนยา ต่อมาครับวัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกา อินนะฮาซาละฟิศซุฮุฟิลอูลาซุฮุฟิอิบรอฮีมวะมูซา นะครับเป็นซูเราะห์ซับบิฮิสที่เราจะต้องฝึกอ่านกันนะครับแล้วก็ครูจะมีให้สอบอ่านด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังนะครับให้เรามีเวลาได้ฝึกก่อน แล้วก็ถึงวันไหนที่ครูจะเอาเนี่ยนะครับครูก็จะให้ อัดคลิปส่งมานะครับด้วยกับการแต่งกายสุภาพ แต่งกายสุภาพแล้วก็อัดคลิปการอ่านซูเราะห์ซับบิฮิสเนี่ยแหละนะครับ หาบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ก็ให้โอกาสฝึกซ้อมกันไปก่อนนะครับแล้วก็เวลาเรียนแต่ละคาบเนี่ยครูก็จะ อ่าอ่านอ่านเป็นตัวอย่างให้พวกเราเนี่ยได้ฟังด้วยนะครับ วันนี้เราก็จบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คาบหน้าเราก็ไว้มาเจอกันใหม่อินชาอัลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์